สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นรถโชคสุรพงษ์แนะนำรถเข้ามาใหม่อีกนะครับเด้อเป็น HINO FC เก้า J ยาวห้าเมตรหกสิบนะครับเด้อเป็นเป็นซีรีส์ห้าร้อยตัวแรกครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับเด้อเป็นซีรีส์ห้าร้อยตัวแรก หัวบาง ยางเต็มครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อ คัสซี่ คัสซี่รับประกันว่าทุกคันครับผมอยู่นี่คัสซี่บ่มีแป้วมีแมงนะครับเด้อท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้รถเฮา อยู่ระดับ ติดคอกเทนสูงๆตลอดทุกคันครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับ พิกัดรถ บ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ รถคันนี้ผมติดทวนอีกที่หนึ่งเป็นรถ เอฟ ซี เก้า เจ ร้อยห้าสิบแรง ยาวห้าเมตรหกสิบ พื้นนี่ปูด้วยเหล็กตีนไก่นะครับเด้อ ส่วนมากรถผมอยู่นี่จะเป็นพื้นปูปูเหล็กทับไม้ไว้อยู่ครับผม ท่านใดสนใจอยากเอาไปใส่ไปซอยไปบรรทุกมันทุกอ้อยแล่นล่องงั้นก็ได้เบิดครับผมสนใจโทรมา ทักมานะครับ เต็นท์รถโชคสุรพงษ์เฮายินดีให้บริการนะครับเด้อยางนี่บ่ต้องไปเปลี่ยนอีกครับยางนี่ครับ บ่บ่ต้องไปเปลี่ยนครับรถทุกคันอยู่นี่เฮาเน้นว่าบ่ต้องเปลี่ยนยางครับยางไม่สุเส้นครับผม คัสซี่นะครับผม คัสซี่เหลี่ยมบ้องเบิดทุกคันครับรถอยู่นี่บ่ต้องได้สงสัยเลยครับผมคัสซี่งามครับรับประกันความงามคัสซี่แล้วเขามีเขาดัดไล่ข้างกันมอเตอร์ไซค์ให้เรียบร้อยครับใช่ข้าง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผม เป็นอีเป็นอีโน่ร้อย ห้าสิบแรงเงาหาเมตรหกสิบจดทะเบียนปีหาหนึ่งนะครับเด้อเป็นซีรีส์ห้าร้อยตัวแรก เต็นท์รถโชคสุรพงษ์จังหวัดขอนแก่นพิกัดบ้านหนองหญ้าแพรนะครับเด้อท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ ปอดอ้อยซอยนุ่มหน่อยเมืองขอนแก่นก็สิเปิดราคาไว้อยู่ เจ็ดแสนแปดนะครับเด้อสนใจก็โทรมาทักมาต่อรองกันได้หน้างานนะครับผม รถอยู่นี่เบิดสุคันต่อรองได้เบิดครับผม มีไฟแนนซ์รองรับเบิดสู่ สู่คันคือกันครับผมไฟทางเตือนเฮามีไฟแนนซ์รองรับ ทุกคุณลูกค้าได้ ทุกคนนะครับเด้อสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผม อาบาดนี้ก็พอสมควรแล้วเนาะครับเนาะอธิบายเข้าใจแล้ว มีหมอแค้นแฟนเตือนรถเมื่อสองก็ สนใจ อยากให้เฮาใส่รับใส่บริการก็โทรมาทักมาได้ครับเด้อ ครับบัดนี้สิได้กราบลามิตรหมอแค้นแฟนเตือนรถเมื่อสองของโชคสุรพงษ์นะครับเด้อสวัสดีครับ